มีข่าวดีจ้า คอสะพานมาบยางพร สี่สิบห้า ที่เคยเป็นหลุม ซ่อมเสร็จแล้วนะจ๊ะ กว่าจะเสร็จได้เนาะ แต่ก็ต้องเอ่ยคำว่าขอขอบพระคุณที่ทำให้ชาวบ้านสัญจรได้สะดวกขึ้น แต่ถนนอีกเส้นนั้น โอ้ ยังไงกันต่อดี
ช่วย support ถนนเส้นนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วย support ถนนเส้นนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วย support ถนนเส้นนี้หน่อยได้ไหมคะ นี่เลย เอาไปเลยสามรอบ
ประเทศไทยกับถนนพังเหมือนเป็นของคู่กัน เหมือนโดนสาปให้ไม่มีถนนดีๆใช้เหมือนประเทศอื่นเขาเลย เฮ้อ เซ็ง อยากเกิดเป็นคนสวิตจริงเชียว เลยลองไปดูถนนต่างประเทศ และถามชาวเน็ตว่าถนนที่ดีควรเป็นอย่างไร ได้คำตอบมาตามนี้เลย หนึ่ง ผิวถนนเรียบสม่ำเสมอไม่มีหลุมบ่อ สอง มีการระบายน้ำที่ดี สาม มีเส้นจราจรและเครื่องหมายชัดเจน สี่ มีขอบทางหรือไหล่ทาง ห้า สร้างตามมาตรฐานวิศวกรรม หก มีการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ ตัดมาที่ตำบลหนึ่งในประเทศไทยอักษรย่อมยพหรือมาบยางพร พื้นที่ถนนอย่างกับสวนสนุก ขอบเส้นถนนสองข้างทางไม่มี ข้างหนึ่งเป็นดิน พร้อมที่จะสไลด์แบบกล่องจุ่ม อีกข้างหนึ่งได้ฟิลใกล้ชิดเพื่อนบ้าน เพราะถลายเข้าหมู่บ้านไปได้ทุกเมื่อ ด้วยขอบถนนที่สูงน้อยกว่าไม้บรรทัดฟุตเหล็ก ส่วนการสร้างก็คงไปตามหลักตามเวรตามกรรม แบบคลิปก่อนนั่นเองครับผม จุดต่อไปไม่ใช่แค่ถนนเป็นหลุมนะครับ แต่ถนนมันหักไปเลยเลื่อนๆยี่สิบคะแนนแบบไม่หัก มุดไปโผล่พบหน้าหรือจะไปโผล่มิติไหนก็ไม่รู้ แต่เท่าที่เห็น ตึกสตงเหล็กเส้นจีนบาง แต่อันนี้เหล็กสักเส้นยังไม่มีเลย หรือเป็นเหล็กที่ละลายแบบไหมละลายของหมอที่ใช้เย็บแผลกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ และเส้นนี้ไม่ต้องรอให้เกิดอุบัติเหตุก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูแลกันนะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม และตลอดหกคลิปที่ผ่านมาก็เห็นได้ชัดเลยว่ามีปัญหากับถนนมาบยางพรเหมือนเป็นไม้เบื่อไม้เมา ปัญหาอยู่ตรงหน้า แต่กลับแก้ไขมันไม่ได้ แล้วงบประมาณไปไหนล่ะครับ มาบยางพรได้งบประมาณเท่าไหร่ ก็น่าคิดนะครับเนี่ย สิ่งที่เราเรียกร้องหรือตะโกนออกไปอาจจะยังไม่มีใครได้ยินในวันนี้ แต่จงจำไว้ว่า อย่าให้ใครมาเอาภาษีเราไปใช้แบบมั่วๆซั่วๆกันนะ ตำบลนี้ที่ว่าเหมือนถูกสาปให้ติดอยู่กับถนนพังๆ การออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นในครั้งหน้า อาจจะเป็นการที่จะทำให้เราออกไปจากคำสาปนี้ก็เป็นได้ ช่วยกันเพื่อเมืองของเรา